คณะกรรมการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดสระบุรี ความเป็นมา ประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านเจริญธรรม สถานที่ตั้ง ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ประวัติความเป็นมาหมู่บ้าน ตำบลเจริญธรรม แยกมาจากตำบลคลองเรือ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2529 เป็นตำบลเจริญธรรม มี 7 หมู่บ้าน ในปี 2532 ได้แยกหมู่ที่ 5 บ้านเจริญธรรม ออกเป็นอีกหนึ่งหมู่ คือบ้านหนองปรือ หมู่ 8 ในปัจจุบัน สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ หมู่บ้านประชากรแต่ละหลังคาเรือนอาศัยอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย ไม่เป็นกลุ่ม โดยอิงตำแหน่งการตั้งบ้านตามที่นา ที่ไร่ ที่สวน ที่ตนเป็นเจ้าของ ทำให้แต่ละหลังคาเรือนอยู่ห่างกัน ในบางพื้นที่ที่มีความหนาแน่นมากกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ ประชากรแต่ละหลังคาเรือนจะอาศัยอยู่เป็นกลุ่ม ประมาณกลุ่มละ 8-9 หลังคาเรือน โดยมีรายนามผู้ใหญ่บ้านดังนี้ ลำดับที่ 1 นายก้อม ขวาทร ลำดับที่ 2 นายสมหมาย พิลาชัย ลำดับที่ 3 นายธนวัฒน์ อัศวชัยสัจจา ปัจจุบัน จำนวนครัวเรือน 187 ครัวเรือน จำนวนประชากรชาย 262 คน จำนวนประชากรหญิง 271 คน รวม 533 คน อาชีพประชากร เกษตรกรและพนักงานโรงงาน วัดและสถานที่สำคัญประจำหมู่บ้าน วัดเจริญธรรม โรงเรียนวัดเจริญธรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจริญธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญธรรม บุคคลสำคัญในหมู่บ้าน เจ้าอาวาส ผู้ใหญ่บ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน พระครูวิมลธรรมานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดเจริญธรรม นายธนวัฒน์ อัศวชัยสัจจา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านเจริญธรรม วิถีวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน ประเพณีลอยกระทงรอบอุโบสถวัดเจริญธรรม ในพื้นที่ที่หมู่บ้านเจริญธรรมมีแหล่งน้ำค่อนข้างน้อย พระครูวิมลธรรมานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดเจริญธรรม จึงหาทางออกร่วมกับคณะกรรมการ วัดเจริญธรรม และองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญธรรม ในการนำน้ำมาใส่รอบอุโบสถ เพื่อให้ประชาชนได้นำกระทงมาลอย นอกจากจะเป็นการบูชาพระแม่คงคา